ลงมาเลยครับหมัดคิงคองกันแตกครับหนึ่งดอทหนึ่งที หมัดคองเข้าไปแตกครับโอ้โหนี่เรโอบาสุก้าแตกครับ สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece bounty rush นะครับวันนี้จะมารีวิวลูฟี่บาวแมนนะครับ นี่ ร่างทุ้มๆ Attack 70% เหมือนเดิมนะครับป้องกันติดไปนี่แค่นี้แหละ ส่วนแท็กก็ทำได้แค่นี้นะครับ2แท็ก ซับ161เหมือนเดิมนะครับไปดูในเกมแรกนะครับผมไปไม่ให้เสียเวลานะครับกดไปเลย ชึบ มาครับในเกมที่1กับด่านอาราบัสตาไปครับ โอ้โหเดินก็โคตรอืดนะครับ จะไปสู้ใครไหวนะเนี่ย <laughs> ไปก่อนครับ ยึดธงแรกครับเกียนไปก่อนนี่เป็นไงไม่ให้นิกะยึด <laughs> เรากันกินเกียนไว้ก่อนครับไม่งั้นไม่ใช่เรา ไปครับ ดึงโอเคยึดอีกธงครับ นี่เป็นไง สายหมัด <laughs> ทำหน้าที่สายหมัด <laughs> มาครับ ดื้อดื้อดื้อดึงเอ้ยว่าไงซันจิดอทหนึ่งที หมัดคองเข้าไปแตกครับโอ้โห สวยๆงานนี้ อู้แรงจังวะ หลบมอสแบบก่อนนะพายุเก็บเอื้อดแล้วก็หลบออกมาครับสเต็ป สเต็ปมันอยู่ที่ใจ ของอย่างนี้ แล้วก็เข้าไปยึดต่อนะครับนี่จังหวะนี้ มันมาแล้ว ยึดก่อนครับชิงความได้เปรียบนี่อุ้ยโอ้โหมังกรเพลิงจักรพรรดิ เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยใช้ดอทไปแล้ว โอ้มันแรงจังวะ ไปครับรีบเกิด แรงจริง เจอแบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะ ไปโดดไปเด้งดึงเด้งดึง เบาแมนสักอย่าง มีใครอยู่ไหมโอ้พายุอีกแล้วโอ้โหโคตรรำคาญพายุกระดาษเนี่ย ไปครับ ดึงธงแบบเนียนๆนี่เป็นไง <laughs> ไม่ใช่สายวิ่งแต่ก็ทำหน้าที่ได้ อู้กระเด็นไปนู่นเลยโอ้โห ดูการต่อสู้ครับเฮ้ยซันจิมาก็วาร์ปหลบครับ หมัดคองเข้าไปแตกครับ 23,000 เป็นไงโอ้โหสเต็ป หลบอีกทีครับนี่เป็นไงดอสสวยนี่เร็วบาซูก้าครับแล้วผมก็ตาย เฮือเลยเมื่อกี้โอ้โห ถ้าโซโลมันไม่มีการตายมันตายอยู่แล้วน่ะเมื่อกี้ เสียดายเขามีการตายเด้งนะโอเคไปหลบพายุกัน เบื่อจริงๆบอสแมปเนี่ย หูแรงจริงนะครับเรโอบาซูก้า ว่าไงนิกะนี่ยืนโฉยโชว์หน่อย หมัดคองเข้าไปดินี่อุ้ยโอ้โห มันบั๊กเหรอวะเมื่อกี้หรือมันเคาน์เตอร์หรือมันยังไงช่างแม่งเถอะปะ เพื่อนยึดไปละโอ้โหยังโดนอีกระยะนี้ ความกว้างมันน่ากลัวจริงๆเกียร์ห้ารีบยึดกลางครับ โอ้โหจบสวยๆอย่างนี้ 2-1 เรียบร้อยครับเกมแรก <laughs> วันนี้โคตรเฟี้ยว ดูผลงานดีกว่าครับผมMVP ไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไร โอ้โหคิวไป2นะครับยึด3ไปดูเกมที่2เนี่ยครับเปลี่ยนด่านบ้างปะ มาครับในด่านนี้ ด่านนี้โคตรชอบอะ เวลาเล่นตัวนี้เล่นพวกตัวยิงอุซบอะ มันยิงลงไปได้ร่างได้เลย อุซบดาวกระจายอะไปครับ ตึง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 โดดโดดดึงดึง ดูสถานการณ์กันนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหยับครับ ลงมาเลยครับหมัดคิงคองกันแตกครับหนึ่งเป็นไงโอ้โห แรงจริงๆแต่มันใช้ท่าช้าไปหน่อยนะเลโอบาซูก้าโอ้โหเด่น2ครับโอ้โห ถึงพี่จะอืดอะแต่พี่ก็แรงนะไอ้หนูต่อยเข้าไปต่อยอุ้ยกูน่าจะตายแล้วล่ะ โดนประกอบร่างกันดั้มนะครับ เละเลยนะครับเมื่อกี้ไปครับ ฆ่าตัวตายตัว <laughs> ไปครับ ดึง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 เนี่ยโอ้โห อย่างนี้เอาฮานะครับชึบโดดลงไป เลโอบาซูก้าโอ้โหหลบได้ เลโอบาซูก้าแตกเรียบร้อยโอ้โหคิดเราก็ตายได้พวกอุ้ย เฮ้ยต่อยมันโดนยังไงวะเนี่ย ดอทหนึ่งที ต่อยไม่ได้อะมันล็อกมันไม่ล็อกเป้าอะสถานะฮาคิอะตีไปโอ้โหล้มก่อนอีก หนีดีกว่ามั้ง ชึบดอทหนึ่งทีต่อยเข้าไปโอ้โหสู้ไม่ไหวกระบวนท่าก็ช้ามาก ตัวมันนานมากก็อย่างว่าเลโอเรียบร้อยครับเลโอ ดิ้นครับอย่างนี้ เอาอะไรไปสู้กับมันเนี่ย EX โอ้โห ทำในขนาดนี้ก็ถือว่าบุญนะครับไปครับ มันมาอีกแล้วนามิอะ คิงคองกัน นี่นี่นี่เลโอบาซูก้าแตกครับ แรงจัดนะครับนามิยังดิ้นมาเลย ยิงสวยแต่มันไม่ทำอะไรไม่ได้เลย ต่อยก็โอ้โห 17,000กูโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขยับสิเดินได้โอ้โหลุกมาก็เดินช้านะดูดิ ตัวแม่งช้ามากเลย อุ้ยแชงไม่เอาแชง เลโอบาซูก้าอัดนี่อัดเข้าซอกมุมครับ <laughs> โดยการหนีครับจังหวะนี้ชึบดอนหนึ่งที หนี ก็โดดลงไปนี่เป็นไงโอ้โหดักหน้าดักหลังโอเคกูยอม <laughs> ยืนนิ่งแม่ง <laughs> โอ้5 4 3 2 1ไม่ต้องตัดนะครับจบนะครับไคโดมาโอเคครับ โอ้โหชนะอีกเกมนะครับสวยๆทำดีจริงๆเพื่อน ไปดูเกมนี้ครับคิวไปเท่าไหร่ โอ้โหคิวไป3นะผลงานเกมนี้ไปดูเกมสุดท้ายดีกว่าครับผม มาครับในเกมสุดท้ายมาโดดเด้งดึงต่อครับดึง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  ไปครับ ธงแรกต้องเป็นของเรา โอเคไม่ได้แล้ว <laughs> จะเกียนไม่ได้แล้วก็วิ่งไปก่อน ตึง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 ไปดิแชงบวกดิ EX อ่ะอย่าให้เสียชื่อดิมึงต้องนำทัพดิอะไรมึงหมุนตัวอยู่กับที่ โอ้ยกูต้องลงมือเองแล้วอย่างนี้ ว่าไงเปโรสเปโรเดี๋ยวเวลาเก็บซากแล้วเพื่อน ต่อยธรรมดาหนึ่งทีนี่นี่นี่แล้วกูก็โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ดอทออกมาก่อนครับ หนีออกจากพายุ โอ้โหดูดิจะตายก็ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ย ฆ่าไปได้ตัวเดียวเองนะ หลบพายุก่อนครับ ไปข้างหน้าดีกว่า ว่ามีใครวะจะเจอใครวะเนี่ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยชิบหายแล้ว อย่างนี้ผมตายเนี่ยถ้ามันยิงมานั่นไงตายแน่ <laughs> เห็นอนาคตกู โอ้ย เลือดก็ติ่งแมวการตายก็ไม่มีไอ้ห่าตัวนี้ เล่นโคตรยากอะ ไปครับต้องสตาร์ทมันด้วยหมัดคลองก่อนแล้วก็เรโอบาซูก้านะครับสวนเข้าไป โอเคเราเจอตัวซากแล้วครับ หมัดคลิงคองกันนี่ แตกครับ 15,000 โอ้โห อะไรเปโรสเปโรอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งสู้กับเขานะครับ อุ้ยนั่นไงว่าแล้วที่กูไม่สู้เพราะมันติดบูทเนี่ยแหละ <laughs> มาครับรีบเกิด กูตายกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้ ตายเป็นฝูง โอเคติดบูทนะครับเราต้องเด้งดึงไปหาเขาดึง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 ไปก็ไปก็ โอเคถึงที่มั่นนะครับ จังหวะนี้มีใครฆ่าไหมเนี่ยอุ้ยแชงเขาพุ่งมา โอเคครับบักดอทครับ เร็วบาซูก้าโอ้โหแตกครับ <laughs> จังหวะนี้ไม่มีใครหยุดเราได้แล้ว ยึดไปก่อน ดึงไปนี่ มาใครจะเข้ามาอีก ได้หมดอะจังหวะเนี้ย เฮ้ยไปคิงมีควีนมาอยู่ทางนู้นนะแอบดึงเนียนนะเห็นไหม เรโอบาซูก้านี่เป็นไงโอ้โห ติดแข็งว่ะโดนสถานะเขา ไม่เอาเพื่อนโอเคแต่เขาตีก็ไม่เข้านะ นี่ไม่เข้าพวกทำได้แค่นี้เหรอ ต่อยสวนดินี่ไงต่อยสวนโอ้โหหมดเวลาก่อนนะไม่งั้นตุยแน่มึง ชนะอีกแล้วครับ3เกมติดโอ้โหมันสุดยอดจริงๆลูฟี่ตัวนี้ นี่แหละลูฟี่บาวแมนนะครับโอ้โหคิวไป3โอเคนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับมารีวิวตัวละครลูฟี่บาวแมนให้ดูขำๆกันนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับว่าจะเล่นได้ไหมเล่นได้หรือเปล่า โอเคผมก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม